สวัสดีนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ กำลังจะรื้อเครื่องนะครับ คือที่ว่าลูกค้าสั่งนะครับ โอ้สั่งเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องนะครับ เอา <laughs> ยกเลยน้อง ก็ up 150นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่หนักนี่หว่า เอามันเลยนะให้มันเลยแท่น เอาดึงให้ตรง ฝาข้างยังใหม่อยู่นี่หว่าเฮ้ย เดี๋ยวก็เพิ่งเปลี่ยนมาแน่นอนเลยเนี่ย
น่าจะโดนทุบเปล่า
ฮะ
โดนทุบหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ เอาโอเคนะครับ ก็ อันนี้ไม่รู้ถึงคิวใครแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาแจ้งทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับผม นี่ ตัวนี้ อ่ะโอเคนะครับ คงไม่ต้องติดแล้วสภาพนี้นะครับ เดี๋ยวก็อันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับถังน้ำมันนี่เปลี่ยน โอเค เดี๋ยวขออนุญาต รื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ อันนี้ผมไปดูรายชื่อมาแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นของพี่ชวนกงไกรลาศนี่นะครับ ก็เดี๋ยว จะโทรไปถามพี่เขาก่อนนะครับ เพราะว่ายังเอาอยู่ไหมนะครับ เครื่องบางทีมันนานนะครับบางทีเขาอาจจะรอกันไม่ไหวก็คืออาจจะไปซื้อเครื่องอื่นมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะโทรหาเขาก่อนนะครับพี่ชวนนะครับ ลองดูว่าเขายังเอาอยู่ไหมแต่ก็เนี่ยไปคิวของพี่เขาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะโทรถามว่าเอาแบบไหนบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับผม นะครับก็ สำหรับเครื่องยันมานะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องพี่ชวนนะครับ ก็ตอนนี้จะเริ่มประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนนะครับ อันนี้ปอกใหม่นะครับ ปอกลูกแหวนใหม่นะครับเดี๋ยวให้ดูอะไรนะครับ ลูกสูบแท้นะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็พวกชุดเฟืองนะครับ แล้วก็ชุดฝาข้างเนี่ยนะครับ เป็นของใหม่นะครับ ของแท้เลยหมุนหน้านะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ ชุดประเก็นนะครับ ชุดเฟืองทุกตัวนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ นี่นะครับ นี่เฟืองสะพาน นี่เฟืองสตาร์ท นะครับ แล้วก็อันนี้เฟืองขับ นี่นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกฮะ
กำลังเปลี่ยน
อ๋อกำลังเปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นฝาสูบแท้นะครับนี่ เอาดูเลยนะครับ นี่ ของแท้ดูง่ายนะครับ ก็ต้องเป็นกายันมาแบบนี้นะครับ ของแท้นะครับ แล้วก็ลูกปั๊ม นี่ก็แท้นะครับ นี่นะครับเอาผู้ฉีด ให้ดูผู้ฉีดในคาถุงอยู่นะครับนี่ นี่ก็แท้เป็นผู้ฉีดยันมา150 5รูนะครับ5รูนะครับ นี่นะครับ พวกสายนงน้ำมัน ใหม่หมดนะครับ แล้วถังน้ำมันใช่ไหม ถังน้ำมันก็ใหม่นะครับ มีน็อตขาด เดี๋ยวต้องบ่งออกก่อนนะครับ ข้อเสียมาเลยเนี่ยนะครับเนี่ย รุ่นยันมานะครับ มันชอบขาดนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม
ไม่เห็นนะ
อ่ะ ก็ตอนนี้นะครับใส่ลูกสูบเรียบร้อยนี่ แล้วก็ชุดไล่ข้างนะครับ ตุ่มดามแล้วก็เบี้ยวดามเนาะ
เดี๋ยวเต็ม
แล้วก็ล็อกหมดย่างข้าง
บอกแล้ว
อย่าลืมดอดน้ำมันนะ แล้วฝาตะแกรงไปไหน
ผมจะปิดประตูตั้งวาล์ว
อย่าบอกแล้วไม่มีมา นี่ฝาสูบแท้นะครับนี่ช่วยดิโชว์หน่อยแท้จริงเปล่านี่นะครับ ดูหน้าวาล์วดิ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าวาล์วเวลายังไม่เคยใช้งานมันจมขนาดไหนไปดูเลย วาล์วเสียนะ บางคนบอกวาล์วที่ใช้อยู่มา10 ปีจมก็จมเท่ากันถอดออกมานี่ก็จมนะไม่ได้จมธรรมดาเนี่ยนี่ดูนะครับเนี่ย เพราะว่ายันม่าเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่า เคยตีสูงแล้วนะครับตัวยกวาล์วยกไปถึง มันเป็นงั้น ถามว่ามีผลอะไรไหมไม่มีนะครับ อ่ะโอเคประกอบเลยน้อง อ่ะนะครับตอนนี้สำหรับเครื่องพี่ชวนนะครับ ก็พร้อมที่จะประกอบแล้วนะครับดูเอานะครับนี่แหมฝนก็ตกดีจริงๆนะครับ ไม่รู้จะตกเอาอะไรของมันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อย่างที่บอกนะครับเฟืองใหม่ทั้งหมดยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เอาไว้ยันไว้เฉยๆนะครับไม่มีผลอะไร อ่ะโอเคเดี๋ยวปิดฝาข้างเลยมนุษย์ นี่ขา150ด้วยป่ะ อ่ะขากาวนา150นะครับนี่ อ่ะโอเค ไปเลย นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของพี่ชวนเครื่องพี่ชวนเนาะ พี่ชวนหลีกภัย <laughs> ก็อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองติดให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลองติด พอ ช่างเหยียบพื้นให้หน่อย แผ่นมันโดด ไฟหน้านะครับ โอเค อันนี้มีขา150เนาะ แหม่โดดไปจังเลยเฮ้ยแทนเลย ช่างล้อผ้าจับ เดี๋ยวลองเทกำลังนะครับเร่งแค่นี้นะครับ คลิก ดูมือนะครับ ปล่อย จับไมค์ มืออยู่เฉยๆนะครับเนี่ยนะครับ คลิก ผ่อน แหมแท่นโดดดีจัง อ่ะโอเคพอแท่นมันดังนะครับ ก็โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้เครื่องแบบนี้ไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งก็ทักเข้ามาเบอร์นี้นะครับ ตอนนี้ก็ราคา 34,000 บาทนะครับตอนนี้ค่าส่งลูกค้าต้องเป็นคนออกเองนะครับ อันนี้คือราคาเน็ตๆไม่มีการลดแล้วนะครับผมบอกไปเลยนะครับ เพราะมันจะไม่เหลือแล้วนะครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากนะครับบิวระดับนี้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำไป150มีชุดไล่ข้างอะไรครบทุกอย่างนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับนี่นะครับเบอร์โทรนะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเราขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ